จะพออยู่กับไฟอยู่นะอยู่เลยเนี่ยแค่นี้นะไอ้นอนกันเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ต้องเร่ง เอาเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไป เร่งเร่งเดี๋ยว เออ ค่อยค่อยเร่งเร่งเร่ง หางรถหางรถ เออ เอาเบรกไว้
ทดสอบทดสอบ ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ชื่นชอบการเลี้ยง ผึ้งโพรงนะครับ มื้อนี้ก็ เป็นวันที่หกนะครับธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ กิจกรรมดีๆอีกเช่นเคยครับกิจกรรมวันหยุดนะครับ แต่วันหยุดก็คือ ตั้งกองผึ้งครับ กะ อ่าของอันนี้ก็เป็นของคุณพ่ออิ๋วนะครับคือเก่าเหมือนเดิมครับสถานที่ตั้งอยู่มือนี้ก็คือ บ้านวังแค่นะครับ ตำบลนาแคอำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานีนะครับเดี๋ยวผมจะ แนะนำอุปกรณ์นะครับในการ ตั้งรอกองผึ้งว่า มันจะมีอย่างไรนะครับไปดูกันนะครับ มาดูกัน อันดับแรกก็ต้องมีกองผึ้งนะครับกองผึ้ง กองผึ้งสำเร็จครับท่าไข่ผึ้งท่าฟีโรโมน เรียบร้อยนะครับกองผึ้งนะครับ พอมีกองผึ้งแล้วก็ต้องมีมีเสาครับ นะครับเสาใกล้ๆครับ เสาก็ต้องมีอ่ะ เป็นเสาปูนนะครับเสาปูนรอเองแล้วก็มีที่รองน้ำมันเครื่องเพื่อกันศัตรูผึ้งที่มาจากภาคพื้นดินนะครับ หัวน็อตหัวน็อตไว้ขัน ไว้ขันคันใส่เหล็ก มีมีกล่องผึ้งมีมีเสานะครับเสาตั้ง แล้วก็มี สังกะสีครับ ไว้ป้องกันฝนป้องกันแดดนะครับป้องกันฝน เพื่อ จะอายุการใช้งานของกล่องผึ้งเราก็จะเยอะขึ้นนะครับ มีอย่างอีก แล้วก็มีเหล็กนะครับ เหล็กคานนะครับ คานที่ตั้งหัวเสานั่นแหละครับตั้งกล่องผึ้ง มีน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องเก่า แล้วก็มีที่เจาะ ที่เจาะ นี่นะครับ ที่เจาะ มันจริงนี่ของเรา ครับ ที่ท่านเห็น ที่ท่านเห็นอยู่ตรงปลายนิ้วมือนี่นะครับ เป็นเสาตั้งกล่องผึ้งนะครับ อันนี้อันนี้เป็น ป้องกันศัตรูที่มาจากภาคพื้นดินนะครับ เราจะเทน้ำมันเครื่องใส่ตรงนี้นะครับ น้ำมันเครื่องก็จะค้างใส่ตรงนี้ก็อยู่ได้เป็นปีๆนะครับเป็นปีๆนะครับน้ำมันเครื่องไม่แห้ง นี่คือเหล็กคานวางกล่องนะครับอันนี้เรียบร้อยแล้วครับรอ รอกล่องตั้งแล้วก็สังกะสี สังกะสีปิดนะครับคำถามที่ท่านที่รอมานานนะครับ ทำไมถึงถึงเลือกทำเลตรงนี้นะครับยังคือเลือกทำเลหมองนี้เนาะนี่นี่ตรงนี้นะครับ ทำเลตรงนี้ เพราะว่าหนึ่ง อ่าแสงแดดนะครับแสงแดดจะมาจากฝั่งนู้นนะครับ แดดจะส่องไม่ถึงแดดลำไรนะครับแล้วก็ตอนก็ตอนเย็นก็แดดก็จะมาทางนี้นะครับ ก็ส่องมาจะมีจะมีกอไผ่ตรงนี้บังแสงแดดไว้ตรงนี้ก็จะร่มเย็นนะครับ ร่มเย็นเหมาะแก่ การตั้งล่อกล่องผึ้งนะครับเหมาะแก่การตั้งล่อกล่องผึ้ง ก็เลยเลือกเลือกสถานที่นี้เป็นที่ ตั้งล่อกล่องผึ้งนะครับ อันนี้ <coughs> อันนี้หากท่านไหนนะครับท่านไหนที่ที่ ดูสถานที่ยังไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ นะครับ โทรมาสอบถามตักก็ได้ครับแล้วก็ ก่อนที่ท่านจะตั้ง อ่าวิดีโอคอลมาถามก็ได้ให้ตักดูพื้นที่ให้ก็ได้ว่า อ่าสถานีเป็นเป็นแต่ที่ตั้งบ่ไม่จำเป็นต้องให้ไม่จำเป็นต้องให้ผมไปนะครับผมไปอยู่ในพื้นที่นั้น วิดีโอคอลมาครับตักจะดูให้ว่าแดดส่องถึงไหมอะไรไหมยังไงอย่างนี้ได้ยินดีครับโอเคครับเดี๋ยว ต้องขออนุญาตทำงานต่อก่อนครับผม